วีดัสสวัสดีครับพี่น้องฝนตกบรรยากาศบักเห็บโลนโปกปากโปกปากนี่ครับพี่น้องเอ้ย
บักเห็บบักเห็บ บักเห็บด้วยนี่บักเห็บบักเห็บ อุ้ยน้ำแข็งจากเทวดา อือหือ คนน่ะขาวจานพันนู่นน่ะข้างเฮียน เจอกระจกรถ <laughs> เห็บตก ตกบ่หลายปานใดครับ ที่มาเมืองไทยมันแข็ง
อำเภอเมืองเชียงคานจังหวัดเลย
อย่าโกงด้วยนะพี่ ไปจากห่วม
15:40 นาทีโดยประมาณนะครับจนถึงณ เวลานี้ ได้เกิดพายุฝนลมแรง กระโชกนำหลังคาบ้านไม่ว่าจะเป็นเสาปูนนะครับ ต้นไม้หักปรักหักพัง ข้าวของเสียหายกันไปทั่วเลยครับพี่น้องครับ ไม่ว่าจะเป็นสังกะสีที่อยู่ด้านบน เสาไฟฟ้า นะครับ
พี่ไปฟัง
ตอนนี้ก็มีรถเฮียบนะครับไม่รู้ว่าอะไรนะคันนี้ก็ คิดว่าจะไปทางนี้ ทำเป็นฉลาดนะฮะแต่สุดท้ายต้องถอยนะฮะ เพราะไปไม่ได้ครับต้นไม้ล้มทับอยู่ด้านในนี้นะฮะ จะรีบร้อนไปไหนฮะฝนตกต้องขับรถระมัดระวังนะครับพี่น้องครับ
สวัสดีครับ
ข้างหน้ามีรถตำรวจมาอย่างรวดเร็ว น่าจะเกิดอุบัติเหตุอะไรสักอย่างนะฮะ
เราตำรวจ
ตำรวจมาดูแล้วนะฮะ ดูนะภายในข้างนี้นะฮะ ต้นไม้ล้มทับ โอ้โหต้นเบอเริ่มเรียงล้มเลยครับนั่นต้นสักนะฮะ ทำให้กำแพงพังไปหมดเลยครับพี่น้องครับ แต่รีตนพี่น้องเอ้ยพายุมา
พี่ตัวนี้ก็ม่วง
พุ่นเบิ้งดูเครื่องเสาไฟฟ้า ซูมไปเบิ้งดิเครื่องเสาไฟฟ้า
เราซุ่มไปเราเด้อ เราซุ่มได้ไกลมากเลย
โอ้ตำรวจเพิ่งมาโบกให้นะ รถติดรถติด โอ้ยสังกะสีเอาลงเลยนะ ไฟสอดกันนี่ บักม่วงป้าดบักม่วงเสียหาย บักม่วงนูบัวป้าดเก็บไปบ่มทำไมบักม่วง มันลายสิ ม่วงไหม
พี่ตัวเดียว
เสียดายเนาะ
เบิ่งพุ่นป้ายแดงๆป้าดป้ายมันร้านวัสดุแม่พัสดุแม่ พุ่นน่ะเสาไฟล่ม ป้าด ลายป้ายร้าน ป้าดเฮียนหลังนี่แต่ลิตนเขาเจ้าเนาะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ หลังคาไปเบิดป้าดหลังคาเงือกขึ้นเลยตัวนี้ร้านกับเขา ป้าดทางในหมุนเลยลูกบัวพุ่นในพุ่นไหม เห็นบ่ ป้าดหลังคาพังเลยตัวน่ะ มันเป็นแค่ควายตัวน่ะ ป้าด โอ้ยตาย่านแต่ว่า มันแยกไว้หลายกล่องแต่ไล่
ที่ตัวนี้ก็คือ
ป้าดเฮียนหลังเมื่อกี้แม่ งานก็แฮงบ่ค่อยมีบัดนี้ขายของก็แฮงบ่ค่อยได้
เฮ้ยราคาโต
หลังคาก็มาห้างบัดนี้ สินอนจังได๋ล่ะบัด รัฐบาลเอ้ยมาซอยเด้อบัดนี้พุ่นน่ะป๊าดเด้อ
กินขนมไก่ก็ได้ ราคาหนูไงก็ได้
ทั้งในทับเบิดเลยน้องบัว
อ๋อถ่ายบ่ทัน
ดีนะเขาบ่เข้าไปจอดเบิ่งพาบักการ์ตูนไปเล่นเล่น พุ่นน่ะมุนเบิดเลยข้างใน เอามันค่าฝ้าเฮาแม่นบ่แม่นหลังคาเฮาไปอยู่บ่
พี่เขามากลัว
มันคาฝ้าแม่เปิดประตูไปข้างในเปียกไปจังได๋ฝนตกลงมา
หอม
ลืมเบิ่งเลยป๊าดพุ่นต้นไม้ทับ
ราคาไง
ป๊าดหักขึ้นมาเลยน้องบัว หักลอยเลย
พี่ปะโบอยู่นี่
พายุมันแห้งขนาดนั้น
ป๊าดบ่แห้งจังไดเนาะเฮ็ดต้นไม้ถอนหักขึ้นมาได้ปานนั้นเนาะ
พี่ดูนี่สิ
บ่ได้ธรรมดาเด้
ลอยพาขึ้นมา
ร้านก๋วยเตี๋ยว
นี่ล่ะร่มเขาเอิ้นว่าร่ม
เอาน้ำแข็งบ่
น้ำแข็งจังได๋ล่ะเพิ่นขายอยู่น้ำแข็ง
บ่ขายไปแล้ว อีกร้านหนึ่ง ตอนนี้ต้นมะม่วงไปหมดเลยร้านนี้
โอ้โห